ก่อนกดยังอ่ะ
อยู่แล้ว
วันนี้ก่อนที่จะ รีวิวขายที่กันเดี๋ยวพี่จะถามหมานว่า
ครับ
ระหว่างตากับตีนเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากัน
ผมว่าตาพี่
พี่ว่าตีน
ตีนสำคัญตรงไหนพี่
อ้าวเวลาหมานขับรถเนี่ยหมานไม่มีตีนเนี่ยหมานจะอะไรเหยียบเบรก
เอาถ้าเกิดว่า พี่ไม่มีตาแล้วพี่จะไปยังไง
เออเว้ยเฮ้ยมองไม่เห็นเว้ย
ขนาดคนยังชื่อขวัญตาตุ๊กตา มีไหมขวัญตีตุ๊กตี
เออเว้ยเฮ้ย
เออก็อะไรนะ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก็อะไรไว
ไวตามิว
ไวตามิว
เออ แลก
แลกตาซอย
อืม
ไม่มีไหมแลกแลกไวตีแล้ว
ขอโทษหมาเล่นผิด มันต้องมี
อ่า
ไวตีนมิว
อ้าวไวตีนมิว
แลกตีนซอยมีไหม
แลกตีซอยได้
แต่หมานอย่าลืมว่า
อ่า
ข้างกล่องเนี่ยมันเขียนไว้นะเออมันจะเขียนไว้ว่าอุดมด้วยโปรตีน
พูดพูดไปถูกอ่า โอ้โห
เนี่ยแต่พี่จะบอกอะไรนะเวลาหมานทะเลาะกับเมียเนี่ย
อ่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่ ครับ
เมียเคยด่าหมานไหมไอ้หน้าส้นตา
ไม่มีครับมีแต่หน้าโตตีน
มีแต่หน้า ขายที่ดีกว่า
อ่ะขายที่ครับเดี๋ยวเรา
อ่ะ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ก็ก็
สวัสดีสวัสดี
เอาวันดีวันดีวันดีครับครับครับวันดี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 ครับวันนี้
ยังไม่ได้สวัสดีเลยมัวแต่เล่นเออดีครับ
เราพามาชมที่ดิน
อ่ะกี่ไร่
โฉนดโฉนดติดคลองน้ำสองด้านพี่
โฉนดคุดแดงหรือคุด
คูแดงคูแดงเลยแดงเลยอ่า
แดงนะโอ้โหคุดแดงนี่ต้องรำสวยเลยนะคุดแดงนะ
อ่าลำสวยอ่าอันนี้ติดถนนเส้นหลักคือทางเข้า
เส้นหลัก ทางเข้าเลย
ลาดยางลาดยาง
ลาดยาง
อ่าทางเข้าโกยดก
อ่ะ
อ่าอันนี้หนึ่งไร่ก็หน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตร
ไร่เดียวเหรอ
ไร่เดียวไร่เดียว
ไร่เดียว
ไร่
ไม่ใช่ ไร่เดียวแต่ต้นไม้เราไม่ให้นะต้น
อ่า อ่าต้นไม้ไม่ให้
ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้เขาเรียกไม้ล้อม
อ่า ไม่ล้อมไม่ล้อม
เอ่อเจ้าของเจ้าของจะไม่ให้
ไอ้ต้น อ่าเจ้าของเขา
ให้แต่ที่
อ่ามัดจำแล้วต้นนี้
อ่าให้แต่ที่
อ่า
แต่ถ้าอยากจะซื้อไม้ล้อมไว้ในที่ของท่านก็ได้แล้วก็ขาย
ได้ อ่าเขาขายเขาอันนี้เขาเช่าเขาเช่า
เขาขาย อ๋อเช่าทำ
เอาไปดิอ่าเช่าทำ
เช่าทำไม้ล้อม
เดี๋ยวเราจะไป
จะเริ่มตรงไหน
เดี๋ยวเราเริ่มด้านหลังคลอง
อ่ะ
อ่าแล้วก็มาด้านหน้าแปลง
ไป
ไปโอเค
ไปยัง
ครับผม
ระวังตาตีนยังไงอะไรสำคัญกว่า
อ่ะ เอาตาเลยนะ
ตามมา ตามมา กดยังมัน
อ่าครับก็
ตามมาตามมา
อ่าตามไปดู
เดี๋ยวเราจะไปดูคลองด้านหลังเนี่ยด้านหลังมีคลองฮะ
อ่าของด้านหลัง อ่าฮะ
พายเรือรอยลำมาตามชายคลอง ทิวทัศน์ น่ามองอยู่ริมสองฝั่ง
อ่าฮะ โอ้เสียพอป่ะ
พี่สวัสดีครับ พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เขาเขาเขา
ฮะ
เขามานั่งเล่น
เออนั่งเล่นอยู่นี่นะ เอาดูหมานโอ้โหคลองมันคลองมันรกจังหมาน
<laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็ติด
เดี๋ยวต้องดูต้องรื้อต้องรื้อผักออกนะ
อ่าใช่ตรงนู้นก็จะเตียนเตียนอยู่
อ่า
อ่าอันนี้ก็ติดคลองน้ำ
คลองน้ำ
เป็นตัว ตัว L นะหลังแปลงข้างแปลง
ใช่ คลองน้ำยาวเลย
อ่าคลองน้ำยาวเลยตอนนี้ก็เขาก็ อาจจะมาลอกอ่าเขาเรียกอะไร
ลอกลอกคลอง
วัดวัชพืชอ่าใช่ อันนี้นะ
เดี๋ยวเขาจะไปลอกคลองให้
อ่าลอกคลองให้
พอลอกคลองนี่น้ำสวยละ
อ่าน้ำสวยก็จะไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ามันมีผักตกชวานะ
น้ำจะใส นะ โอ้นี่ถ้าลอกคลองนี่ปลาเยอะเลยเนี่ย
ก็มอง อ่าใช่แล้วก็นู่นเลยพี่
ฮะ
วิวเขา
วิวเขามีให้เห็นด้วยนะฮะ
นู่นนู่นนู่น อ่าวิวเขาใหญ่สวยๆน้ำใสๆ
อ่า เนี่ยถ้าลื้อผักแล้วน้ำจะใสนะ
น้ำจะใสมาก
อ่าเราเราถ่ายให้ดู
ใสขุนแจ๋ว ใสขุนแจ๋ว
ใสดิ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
<laughs> อันนี้ให้ชมอ่าให้ชมก่อนพื้นที่ก็ก็ด้านหลังก็จะมามุมนี้
มุมนี้เลย
อ่ามุมนี้ก็คลองโค้ง
นี่นี่ต้นกล้วยนี่เลย
อ่าโค้งโค้งต้นกล้วยนี่ก็โค้ง
นี่กล้วยตานี
อ่าฮะปลายปลาย
กล้วยตานี ปลายหวีเหี่ยว
เหลือหวี
ยัง เดี๋ยวจะท่องให้ฟังเดี๋ยวเราไปเล่นมุก
<laughs> อ่า อ่าฮะ
นี่ต้นกล้วยสาธุกล้วยตานีไม่ได้ลบหลู่เราจะท่องให้หมานฟัง
จ้ะ อ่าฮะ อ่า
กล้วยตานีเดี๋ยวหมาหมาพูดตามผมนะ
กล้วยตานี
เดี๋ยวให้พูดผมพูดก่อนเดี๋ยวหมาพูดเดียวกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาอ่ะ
อ่า อ่า โอ้ผมจำจำไม่ได้
ทำไม่ได้ก็มาจะเข้าไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยวอ่ะอันนี้ก็ลำธารนะเอ้ยไม่ใช่คลองคลอง
คลองดิ
อ่าคลอง
อย่างนี้เป็นคลอง
อ่าน้ำทั้งปี
อ่าน้ำพระปีมีน้ำไว้รดน้ำต้นไม้
อ่าน้ำน้ำต้นไม้เดี๋ยว
เอาไว้ทำสวนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา present แป๊บนึงพี่
อ่า
อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้าเราตกแต่งก็เอาไมโครลอกนี่ก็สวยงามแล้ว
อ่า
อ่าไม่ต้องรอหลวงก็ได้
ครับไม่ต้องรอ
อ่าไมโครทำอ่าครึ่งวันก็เสร็จแล้ว
เนี่ยแล้วใครใครซื้อที่ตรงนี้จะรวย
โอ้ดีมากเลยพี่
เพราะว่ามี นี่กล้วยด่าง
อ่ากล้วยด่างนี่ฮะกล้วยด่าง
นี่กล้วยด่าง
อ่าไหนนี่ด่าง
ด่างแล้วนี่
โอ้มีกล้วยด่างฮะ
เมื่อก่อนเขียวเมื่อก่อนใบเขียวนี่ด่างด่างเป็นเหลืองแล้วเนี่ยกล้วยด่าง
อ่าด่าง ด่างเลย กล้วยด่าง โอ้ด่างจริงว่ะพี่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันด่างก็สวยเนี่ย
ด่างอ่ะ อ้าวด่างนี้สวยดิ
เออสวยเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่กล้วยด่างแล้วกล้วยธรรมชาติเขา
อ่ากล้วยธรรมชาติเราไม่เอาเนาะเราปล่อยไว้งี้น่า
ปล่อยปล่อยปล่อยแต่ต้นกล้วยดิอนุรักษ์ไว้
อ่าดูแล้วไว้
มีลูกให้กิน
แล้วก็แปลงนี้ดีนะพี่ติดลาดยางทางเข้าน้ำตกโกอยดก
ฮะ นี่นี่ ยาวไปเลยนะเดี๋ยวนะ
อ่าติดเลย
ตอนนี้เราจะเดินข้างบนหมาจะเดินข้างล่าง
เดี๋ยวนะพี่พี่พี่เรากะว่า
ฮะ
ตรงนี้สี่สิบเมตรได้ไหมไปหาถนน
พี่ว่าได้
ได้ไหม
พี่ว่าได้พี่ว่าถึงสี่สิบเมตรประมาณ
ได้นะอ่าติดคลองสี่สิบเมตรด้านหลังก็สี่สิบนะ
สี่สิบ
อ่าด้านหน้าประมาณห้าสิบแต่ตรงนี้เนื้อที่ไร่ไร่กว่า
ไร่กว่าๆเราเปิดมา
ยกแปลงห้าล้าน
ยกแปลงห้าล้าน
ห้าแสน
ห้าล้านห้าแสน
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 อ่าฮะ
โฉนดคุดแดงนะ
อ่าฮะ
ใครชอบโฉนดคุดแดงมาครับ
อ่า
ห้าล้านห้าแสน
อ่าฮะ
ต่อรองกับเจ้าของที่เขาเอง
อ่าฮะเดี๋ยวนี่ตรงนี้ก็มีน้ำ
ฮะ
นู่นนู่นนู่นมัน โอ้นู่นเห็นไหม
มีมีนิดหน่อยมีนิดหน่อย
อ่าทีนี้หญ้ามันขึ้น
อ่า มาดูด้านหน้าแต่นี่จะให้ดูด้านหน้าแล้วติดถนนลาดยาง
ด้านหน้าเราก็ถ่าย present ไปนี่เลยเนาะ
ยาวไปนู่นเลย
อ่า
เอามามามา
อันนี้ก็ทางเข้า
อย่าอย่าให้เห็นป้ายเขานะ
อ่า
เขาเลือกตั้งเขาอยู่อย่าให้เขาเห็นนะถ่ายถ่ายนี่ไป
<laughs>
เออถ่ายหมาถ่ายให้เห็นป้ายเขานะ
อ่า ตรงนี้ก็จะติดทางเข้าน้ำตกโกอีดก มาหาผมไหม ตรงนี้ก็ present จบตรงนี้เลย
อ่าตรงนี้เลยเหรอ
อ่า
อ่าตรงนี้ ลาดยาง
อ่า อันนี้ทางเข้า
นี่ยาวนู่นเลย
นี่ติดระยางประมาณห้าสิบเมตรน่าจะชัวร์
ได้ได้จากตรงนี้ไปมุมนี้ไปนู่นเลย
เออ ห้าหกสิบได้มั้ง
ที่ว่ากว่า
ระวัง อ้าว
นะ
อ่า ระวังรถนะพี่รถเอาไปกินเด้อ
เอาใครสนใจนะฮะ
อ่าฮะ
คุณแดงครับโฉนด
คุณแดง
อยู่ที่ห้าล้านห้าแสนห้าล้านห้าแสน
อ่า ห้าล้านแสน
สนใจติดต่อที่เบอร์โทรเสี่ยหมาน
อ่าฮะ
ศูนย์เก้าสอง
อ่าฮะ
สามแปดศูนย์
อ่าฮะ
สี่ห้าแปดสาม
โอเค เบอร์เบอร์พี่พี่
หรือจะคุยกับผม
เบอร์พี่พี่
ศูนย์หกสาม
อ่าฮะ
สองหกสี่
อ่าฮะ
หกสี่เก้าห้าอย่าเห็นป้ายเขานะอย่าเห็นป้ายเขานะ
อ่าฮะ ไม่เห็นไม่เห็น
บางทีนะบางทีบางทีเดี๋ยวเห็นป้ายเขาเดี๋ยวจะต้องมีถ่ายมาอีก
อ่า อ่าอันนี้ก็ให้ชมพื้นที่
เออ
ทั้งหมดเลย
ไม้ล้อมไม่ให้นะ
อ่าไม่ให้ไม่ให้
ให้แต่ที่
ให้หน้าที่
เอาว่าไปมา สรุปขึ้นไป
อันนี้ก็อ่า มาสรุปกันตรงนี้ฮะ
อ่ะท่านใดสนใจห้าล้านห้าแสนนะฮะ
ต้นไม้ใหญ่
อ่าติดถนนลาดยางสะดวกสบายเลยเนี่ย
อ่า ทาง อ่า ทางเข้า
เอ๊ะใครมาใครมาเจ้าของที่แบบไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่ฮะ ทางเข้า
อ่า
อ่า
น้ำตก
น้ำตกกอยดก น้ำตกเจ็ดเจ็ดคด
เกาะอีดก โอ้น้ำตกเยอะมาก
น้ำตกละลัก น้ำตกสะพานบึงไม้
โอ้โหเยอะ
น้ำตกถ้ำเต่า
น้ำตกเยอะมาก
น้ำตกหินตั้ง
เสาร์อาทิตย์นี่คนเข้ามาแน่นเลยนะถนนเส้นนี้นะ
โหแต่ตรงเนี้ยถนนเป็นไอ้นี่เลยเขาว่าถนน
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวจะต้อง
ตำบลชมรถติดอ่ะ
พี่ว่าถ้าปล่อยไว้ในราคาขึ้นอีก ใครใครอยากได้รีบมาซื้อก่อน
ตอนตอนนี้มันก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร
นะ
จะเหมือนเส้นธนารัตน์เขาใหญ่
เออใช่ใช่ใช่
โอ้ธนารัตน์เขาใหญ่ก็ไล่สี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้าน
โอ้ อ่ะใครสนใจอ่ะซื้อไว้ก่อนถ้าจะซื้อเก็งกำไรก็ซื้อไว้ก่อนวันข้างหน้า
อ่า อ่าไล่เดียวไล่เดียว
อันนี้หนึ่งไร่ครับหนึ่งไร่กว่าๆนิดๆอ่า
อ่าหนึ่งไร่ อ่า
แล้วก็
ประมาณ โฉนดกุดแดง
ราคาคุณแดงคุณแดง
อ่า ครับครับพี่
ราคาห้าล้านห้าแสน
ห้าล้านห้าแสน
ติดต่อเสี่ยหมานเลยเบอร์โทรให้ไปแล้วนะฮะ
อ่าติดต่อติดนะเบอร์โทร อ่า
เบอร์โทร <laughs> ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางแล้ว ศูนย์เก้าสอง สามแปดศูนย์ สี่ห้าแปดสาม ศูนย์หกสาม
อ่า
สองหกสี่ หกสี่เก้าห้าไม่มีทางแล้ว
เขา <laughs> อันนี้อันนี้ก็
ไม่มีทาง
อ่าอยู่ที่ตำบลชม
เออ ใช่
อำเภอ
พูดไปดิพูดไปดิ
อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เออ
ก็การเดินทางกรุงเทพถึงแปลงครับพี่ก็ไม่ไกลฮะ
เออ
กรุงเทพถึงแปลงก็
ประมาณ
อ่า อ่าร้อย
ไม่เกินร้อยโล
ไม่เกินร้อยโลนะพี่
ถ้าจะมาจากรังสิตนะ
เก้าสิบ
เก้าสิบกว่า
ร้อยร้อยโลตีร้อยอ่า
ตีไปร้อยหนึ่งไม่เกิน
การเดินทางก็ง่ายนะ
อ่า
อ่ารังสิตนครนายก
ครับ
พอถึงตัวอำเภอบ้านนา
เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านนา เลี้ยวขวามาแก่งคอย
อ่าเลี้ยวขวา อ่ากลับกลับบ้าน
ไม่กลับเลี้ยวขวามาแก่งคอย
ไปกลับอ่าครับผม แล้วก็จากตัวอำเภอบ้านนามาถึงแปลงก็มาสักสิบห้ากิโลได้มั้ง
มาไม่ถูก
อ่า
โทรหาเสี่ยหมานที่เบอร์โทรที่ให้ไว้
โอเค
หรือเบอร์ผมที่ให้ไว้ในนี้วันนี้ผมก็เสี่ยหมานไปก่อนหมานว่าตากับตีนอะไรสำคัญกว่ากัน
โอเค ตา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 
ไปไปไปหมาน
โอเค ครับ สวัสดีครับ